สิ่งต่างๆที่อยู่ในแผนที่แต่ละยุคแต่ละสมัยมันมีคุณค่าของมันเอง มันเป็นบันทึกหนึ่งของประวัติศาสตร์ แผนที่จะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อมีคนเปิดอ่านมัน แล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน เผยแพร่มันออกไป
จริงๆแผนที่1ระวางนะคะหรือ1ฉบับเนี่ย สามารถบอกอะไรเราได้ มากนะคะแผนที่ก็อาจจะทำหน้าที่คล้ายๆภาพถ่ายนะคะก็คือเป็นการ บันทึกห้วงเวลาที่มันเคยอยู่ในอดีตได้ย้อนกลับไปดูว่ารายละเอียดในช่วงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะอาจารย์ศรินทาเอื้อศิริทรัพย์นะคะปัจจุบันเป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยแผนที่และเอกสารประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ที่มาของหน่วยแผนที่นะคะก็เริ่มจากกลุ่มคณาจารย์นะคะก็นำโดยอาจารย์บัณฑิตนะคะแล้วก็มีอาจารย์เทิดศักดิ์แล้วก็อาจารย์พีรศรีนะคะ ทั้ง3ท่านเนี่ยร่วมกัน ทำงานวิจัยขึ้นมาโดยที่รวบรวมแผนที่เก่านะคะจากกรมแผนที่ทหารมาจำนวนมากนะคะมาเป็นรายงานวิจัยฉบับสมบูรณ์จากนั้นเนี่ยก็ท่านอาจารย์บัณฑิตก็เห็นว่าไหนๆเรามี ข้อมูลที่รวบรวมมันอยู่แล้วเนี่ยน่าจะสามารถพัฒนาแล้วก็ทำเป็นฐานข้อมูลที่ดีต่อไปได้นะคะก็เลยเริ่มจัดตั้งเป็นหน่วยวิจัยนี้ขึ้นมาค่ะ ที่หน่วยเรามีเอกสารจำนวนมากนะคะแผนที่ไม่ได้มีแค่แผนที่อย่างเดียวนะคะก็ยังมีเอกสารประวัติศาสตร์ด้วยแต่ว่าส่วนเล่มที่เป็นไฮไลท์ที่เราจัดพิมพ์นะคะก็จะมีเล่มปี 2475 แล้วก็ 2450 นะคะที่จะเป็นการเอาแผนที่เก่าเปรียบเทียบกับภาพถ่ายทางอากาศแล้วก็แผนที่ที่ไปเป็นชุดเดียวกันระวางเดียวกันแต่ว่ามีระยะเวลาที่ต่างกัน100 ปี
สวัสดีค่ะ รัชดาโชติพานิช ปัจจุบันเป็นนักวิจัยประจำหน่วยวิจัยแผนที่และเอกสารประวัติศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับเพจของหน่วยวิจัยแผนที่นะคะ ทำเมื่อวันที่ 26 มีนาคม วันที่สถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เมื่อ 4 ปีที่แล้วที่จริงที่อยากจะทำก็คือมีจุดมุ่งหมายที่เราอยากจะเผยแพร่แผนที่ประวัติศาสตร์ ซึ่งแต่ก่อนอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเคยเห็นเคยดูแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แผนที่ทั่วไปมันก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งถนนหนทางหรือแม่น้ำ ถ้าคนที่ดูเฉยๆเขาก็จะไม่รู้ว่า มันสื่อถึงอะไรได้บ้าง จนเมื่อเราเอามันมาเล่าให้มีเรื่องราว ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นจำเป็นจะต้องสืบค้นจากข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งจะให้รายละเอียด ที่มาของนามสถานที่ต่างๆในแผนที่ ซึ่งการที่นำมาเล่าให้คู่กัน รวมทั้งมีการ ใส่ภาพถ่ายเท่าที่หาได้หรือภาพถ่ายร่วมสมัยในอดีต ทำให้คนเขาเห็นว่าอ๋อมันเรื่องราวพวกนี้มันมีที่มาที่ไป มีความน่าสนใจ ดีกว่าที่ดูแผนที่เฉยๆนะคะ สิ่งที่น่าประทับใจก็คือว่าผู้คนที่ติดตามเพจเนี่ยมีหลากหลายอาชีพ หลากหลายช่วงวัยนะคะ มีทั้งเป็นนักธุรกิจ พ่อค้า ข้าราชการ แม่บ้าน นอกจากแบบนักเรียนนิสิตนักศึกษาทหารตำรวจก็เคยแบบว่าส่งใส่ที่อยู่ของตัวเองก็เขียนมาเหมือนกัน ทุกวันนี้ที่ทำหน้าที่แอดมินเพจเนี่ยก็จะต้องแบบมีช่วงตอบคำถามประชาชน คือเขาจะเขียนมาถามว่าช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม เขาอยากจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งเราก็พยายามให้ข้อมูล โอ้เราก็รู้สึกดีใจแทนเขาที่ข้อมูลแผนที่ที่บางทีคนก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเนี่ย แต่มันมีคุณค่ากับคนอีกบางกลุ่มที่เขาต้องการสืบค้นข้อมูลนะคะ เคยสงสัยไหมคะว่าที่อยู่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขียนว่า 254 ถนนพญาไทแขวงวังใหม่ เขตปทุมวัน วังใหม่คืออะไร วังใหม่อยู่ที่ไหน เพราะว่าที่ดินในจุฬาที่เราเห็นเป็นสยามเป็นสามย่านเนี่ย เราไม่เจอวังใหม่แล้ว เมื่อเราค้นไปอยู่ที่แผนที่ ก็ปรากฏว่า มีวังใหม่อยู่ ซึ่งเป็นวังที่ รัชกาลที่ 5 นะคะ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ซื้อที่แล้วก็สร้างวังพระราชทานให้กับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์หนึ่ง ซึ่งต่อมาทรงเป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกของประเทศไทย นั่นก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมารค่ะ วังใหม่นี้สร้างขึ้นมาเมื่อปี 2427 นะคะ เมื่อพระเจ้าลูกเธอพระชนเพียงแค่ 3 พรรษาเท่านั้นเอง แล้วก็สร้างโดยสไตล์ฝรั่งค่ะ มีนายโยคิมเจแกรซี่เป็นผู้ออกแบบ แล้วก็เลยมีคนเรียกกันว่าวังเนี้ยมันคล้ายๆหน้าตาคล้ายกับวังวินเซอร์ของอังกฤษ ก็เรียกว่าวังวินเซอร์บ้าง หรือว่าที่ดินที่รัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานคือจัดซื้อเนี่ยพันกว่าไร่ มันเลยทำให้วังเนี้ยอยู่กลางทุ่ง ก็เรียกว่าวังกลางทุ่งบ้าง แต่ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าวังใหม่ จนติดปากกันมา แล้วก็หมายถึงวังที่นี่นะคะ แล้วเมื่อตอนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ใช้สถานที่นี้เป็นอาคารเรียน ระหว่างที่เรากำลังสร้างตึกบัญชาการ หรือว่าตึกอักษร ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ เราก็ใช้เป็นที่เรียนของนิสิตชั้นปีที่ 1 ปีที่ 2 นะคะ แล้วต่อมาทางกรมพละศึกษาก็ได้ขอเช่าที่ดิน แล้วก็สร้างเป็นกรีฑาสถานแห่งชาติขึ้น ปัจจุบันนี้วังใหม่ก็เลยหายไปแล้ว เหลือเพียงแค่ชื่อของวังใหม่ที่อยู่ในแขวงที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้นะคะ ถ้าใครที่ติดตามเพจหน่วยวิจัยแผนที่นะคะ ก็จะมักเห็นว่าเราจะลงแผนที่ฉบับหนึ่งอยู่เสมอเลย เพราะว่าเป็นแผนที่ที่มีความละเอียดแล้วก็น่าสนใจมากๆ แผนที่ชุดนี้เรียกว่าแผนที่กรุงเทพรศ129 หรือตรงกับปี 2453 นะคะ ซึ่งเป็นปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ว่าก็มี ต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเหมือนกัน แผนที่ชุดนี้มีความสำคัญ เพราะว่าทางกรมแผนที่ทหารบอกว่า ตัวเองไม่ได้เก็บเอาไว้ และตอนนี้เหลืออยู่ที่เดียวก็คือที่หอสมุดกลางของเรานะคะ หรือมีชื่อว่าสำนักงานวิทยาทรัพยากรค่ะ ชุดนี้อาจารย์พีรศรีโพวาทองเนี่ยได้ไปขอทำสำเนา ซึ่งทางหอสมุดกลางก็ให้ความอนุเคราะห์นะคะ สแกนจากแผนที่ฉบับใหญ่มาก ถ้าเกิดเดี๋ยวจะต้องอินเสิร์ตภาพให้เห็นว่ามันใหญ่ยังไง แล้วก็มาสแกนทีละส่วน แล้วก็มาต่อกันจนเป็นแผนที่ชุดนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จัดพิมพ์เผยแพร่เพื่อการศึกษา ซึ่งคนก็ให้ความสนใจอยู่มาก แผนที่ชุดนี้ให้รายละเอียดของแม้กระทั่งห้างร้านต่างๆ โรงสีต่างๆ ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในสมัยปลายรัชกาลที่ 5 ซึ่งสามารถที่จะทำให้เราเห็นการขยายตัวของบ้านเมือง เศรษฐกิจสังคมในแผนที่ชุดนี้ได้อย่างละเอียดเลยทีเดียว รวมทั้งอย่างพื้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนั้นก็เป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือน แล้วก็อยู่ที่วังใหม่แล้วนะคะ สำหรับการเชื่อมโยงระหว่างแผนที่ประวัติศาสตร์นะคะ กับหนังสือหายากเป็นสิ่งที่คู่กันเลย เพราะว่าการที่เราจะค้นคว้าเรื่องราวที่อยู่ในแผนที่ประวัติศาสตร์ได้ เราก็ต้องไปหาเอกสารประวัติศาสตร์ที่เขาเล่า เรื่องในที่เกิดในยุคนั้นจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นลูกค้าขาประจำของราชกิจจานุเบกษา ราชกิจจานุเบกษา คือหนังสือราชการที่ออกมาโดยราชการเอง เพราะฉะนั้นข้อมูลความถูกต้องย่อมมีอยู่แล้วนะคะ อยากจะขอแนะนำสารบัญชี สารบัญชีเนี่ยพิมพ์เมื่อปี 2426 ตอนที่เราเริ่มมีระบบไปรษณีย์ใช้ครั้งแรก ตอนนั้นอาคารบ้านเรือนต่างๆ จะต้องมีเลขที่ใช่ไหมคะ ไม่งั้นบุรุษไปรษณีย์ส่งไม่ถูก แต่เขาก็จะทำยังไง ตอนนั้นเราก็จะไม่มีชื่อนามสกุล ซึ่งมันน่ารักมาก เขาก็จะใช้ว่านายหนูบุตร นายฤทธิ์อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ อาชีพอะไรบ้าง สารบัญชีเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้บอกว่าถนนสายต่างๆเนี่ยมีคนอยู่อาศัยมากน้อยแค่ไหน ประกอบอาชีพอะไร เราสามารถที่จะไปเชื่อมกับถนนที่เกิดขึ้นอยู่ในแผนที่นี้ได้ ส่วนหนังสือที่ใช้เนี่ย โชคดีว่าเรามีหอสมุดกลาง ปกติแล้วเราก็จะไปยืมจากหอสมุดกลางเอาเองเลย แล้วก็เขาจะมีห้องที่แต่เดิมเรียกว่าห้องหนังสือหายาก หรือห้องสมุดกรมพระจันทบุรีนฤนาถใช่ไหมคะ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็การที่เอามาเชื่อมโยงกันได้เนี่ย ตอนนี้เราไม่ต้องไปหาตัวเล่มจริงแล้ว เพราะบางทีเล่มจริงก็มีสภาพชำรุดทรุดโทรม เราก็ได้อาศัยอีบุ๊กจากหอสมุดกลางที่นี่นะคะ ที่ให้บริการเป็นอีบุ๊กไฟล์อีบุ๊กหนังสือหายากขึ้นมา แล้วเพจก็พยายามที่จะแนะนำให้กับประชาชนทั่วไปที่เขาไม่รู้เนี่ย ให้สามารถที่จะแบบ อยากจะสืบค้นอะไรต่อ อยากจะอ่านเรื่องนี้ต่ออ่านได้ที่ลิงก์นี้ เราก็จะให้ลิงก์ของห้องหนังสือหายากเข้าไปให้นะคะ ก็พยายามที่อยากจะทำเพจที่จะให้ กระตุ้นให้คนน่ะได้ตระหนักถึงแผนที่ประวัติศาสตร์ ได้ตระหนักถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ แล้วก็สามารถที่จะไปสืบค้นเรื่องต่อไปได้ด้วยตัวเอง เขาอาจจะมองว่าแต่ก่อนหนังสือหายากมันหายากจริงๆ เพราะมันชื่อว่าหนังสือหายาก แต่ต่อมามันอาจจะเป็นแบบว่า เป็นหนังสือที่หาคนอ่านยาก
ปัจจุบันที่เราเริ่มที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาผนวกมากขึ้นก็คือเราได้เริ่มทดลองนะคะถ้าเอาแผนที่เก่าเนี่ยมาเวลาเราจัดหมวดหมู่ทำนามานุกรมสถานที่ต่างๆ เช่นหมวดวัดวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มมีการหาพิกัดแล้วก็ใส่ point ต่างๆเนี่ยเข้าไปในระบบ GIS นะคะ ซึ่งมันก็จะสามารถรู้ได้ว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เป็นถูกระบุอยู่ในแผนที่เก่าเนี่ยเมื่อ100 กว่าปีก่อนเนี่ยมันเคยอยู่พิกัดตรงไหนที่มันสามารถที่จะสืบค้นได้กับพิกัดในปัจจุบันนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำต่อก็คือว่าถ้าเราสามารถเอาแผนที่เนี่ยมาผูกเรื่องราวกับอะไรที่มันเป็นเรื่องคอนเทนต์ที่ทำให้คนในปัจจุบันสนใจมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นมันอาจจะเป็น เรื่องของ ธีม เช่นแผนที่ตรงนี้ที่เคยเกิดไฟไหม้ เรานำด้วยเรื่องราวเข้ามาทำให้คนได้เข้าใจเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เข้าใจบริบท แล้วก็เข้าใจเรื่องราวได้มากขึ้น
สิ่งต่างๆที่อยู่ในแผนที่แต่ละยุคแต่ละสมัยมันมีคุณค่าของมันเอง มันเป็นบันทึกหนึ่งของประวัติศาสตร์ ถ้าเราจะศึกษาประวัติศาสตร์พัฒนาการของประเทศไหนหรือของพื้นที่ไหนก็ตามเนี่ย แผนที่เป็นตัวที่บ่งชี้ให้เราได้เห็นได้ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ แผนที่จะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อมีคนเปิดอ่านมัน แล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน เผยแพร่มันออกไป
ในมุมมองตัวเองนะคะ แผนที่เนี่ยบันทึก เรื่องราวแล้วก็บันทึกรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ในช่วงเวลานั้นๆ แผนที่มักจะมีปีที่ระบุอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นจริงๆแผนที่ก็อาจจะทำหน้าที่คล้ายๆภาพถ่ายนะคะ ก็คือเป็นการบันทึกห้วงเวลาที่มันเคยอยู่ในอดีตเป็นเสี้ยว แล้วก็เก็บเอาไว้ในรายละเอียดทั้งหมดที่ทำให้เราได้ย้อนกลับไปดูว่ารายละเอียดในช่วงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เพียงแต่ว่า ภาพถ่ายเนี่ยอาจจะมีรายละเอียด detail แต่ว่าแผนที่เนี่ยถูกจัดทำแล้วก็มี layer หรือว่ามิติอะไรต่างๆที่มากแล้วก็ซับซ้อนที่ชวนให้เราไปศึกษาแล้วก็ไปลองดูค่ะ